ช่วยด้วย พวกเขาอยากกลับบ้าน
ท่ามกลางค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ เสียงกระซิบจากเหล่าดวงวิญญาณก็ดังขึ้น จากสนามรบแถบชายแดนที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
ช่วยด้วย
ในภาวะสงครามบริเวณชายแดน กับข่าวลือที่พูดถึงผู้นำคนหนึ่ง ที่ปกครองประชาชนแบบไม่สนใจคุณธรรม เพียงเพราะต้องการแค่อำนาจ และผลประโยชน์ เขาจึงปลุกระดมทหาร และส่งลูกหลานชาวบ้านเข้าสู่สนามรบมรณะในครั้งนี้ หลังจากการสู้รบที่พ่ายแพ้ ผู้นำก็หายตัวเงียบไป ทิ้งศพทหารนับพันไว้กลางป่า ไม่มีแม้แต่การแจ้งข่าวให้คนในครอบครัวทหารเหล่านั้นได้ทราบ เสียงกรีดร้องเริ่มดังขึ้น แถบชายแดนมักมีเสียงคร่ำครวญล่องลอยมาตามสายลม เสียงหมาหอน และฝูงนกกาที่บินว่อนอยู่เต็มท้องฟ้า กลิ่นซากศพเริ่มคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงทหารพูดซ้ำๆ
เราอยากกลับบ้าน พาพวกเรากลับบ้านที
ดวงวิญญาณเหล่านั้นเริ่มปรากฏให้เห็น บางคนกลับไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านเกิดของตน บ้างก็ร้องไห้อยู่ที่ข้างรั้ว พ่อแม่เริ่มฝันเห็นภาพลูกตัวเองที่เต็มไปด้วยเลือด และร้องเรียกเหมือนอยากให้ช่วย
ช่วยด้วย
ในวันที่ผู้นำยังลอยนวลและเงียบหาย ทางการยังนิ่งเฉย กับร่างที่ไร้วิญญาณของเหล่าทหารที่ยังถูกปล่อยทิ้ง มีคำถามมากมายจากประชาชน แต่ก็ยังไม่มีใครได้รับคำตอบที่ชัดเจน แด่ทุกดวงวิญญาณ แด่ทุกครอบครัวที่กำลังเฝ้ารอ